วันนี้พวกหนูโตขึ้นเยอะแล้ว เรียนก็พอไหวมั้งนะคะ <laughs> ความรักก็เกือบจะราบรื่น ไม่ได้เป็นเด็กอ่อนดอยม.4 เหมือนเดิม แต่ไม่ว่าหนูจะโตแค่ไหน หนูยังเป็นไอ้ตาเล็กในใจครูเสมอ ซึ่งวันเนี้ยเป็นวันดี แน่ ไม่ได้มากล่าวลานะคะ มากล่าวคำยินดีค่ะครู Congratulations
ไว้ยังไงก็คงไม่อยู่ แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน
ขอให้ครูต่ายเปรียบเหมือนนกที่โบยบินตามฤดูกาล และวันนี้ฤดูกาลของครูมาถึงแล้ว อย่าลืมหาของกินตอนโบยบินนะคะ รักครูต่ายจาก4/1ปีการสองศึกษา 2565 อิอิ ขอให้การจากลาครั้งนี้ไม่ใช่การจากลาตลอดไป ขอให้คำว่าอ่างทองยังมีชื่อครูต่ายจารึกไว้ในทุกร้านคาเฟ่ไปเลย